สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
เป็นไงมาไงสำหรับงานวันนี้ทำไมต้องมาเล่นกัน
ทำไมอ่ะ <laughs>
อยากลอง
อ่าอยากลอง
อะไร แปลกๆแล้วรู้สึกว่า challenge ตัวเองว่าจะทำได้หรือเปล่าครับ
ไม่เรารู้สึกว่าที่นี่เป็นแบบว่าเป็นกิจกรรมที่น่ารัก
ว่า
ที่เหมือนว่าเราก็ได้มาเล่นของเล่นกับ ทุกคนครับผม
เออ
มันก็เลยรู้สึกว่าแบบเออ
คือจีอะจีชอบหาอะไรที่มันรู้สึกว่าทำตัวเองอาจจะทำไม่ได้เอามาลองทำดูครับเช่นแบบ อ่า
มันก็
ปิดอะไรที่มันดูยากๆหรือแบบทำอะไรที่มันดูเอ้ยมันดูมันดูเป็นเป็นเป็น
อ่าเป็นไปได้ยากนิดนึงแต่ว่า
เออเป็นไปได้ยากรู้สึกว่าพูดดังๆได้ครับพูดดังๆ
อ่า
<laughs> อยากทำอะไรที่มันรู้สึกว่ามันดูเป็นไปได้ยากแล้วก็อะไรที่มันดูอ่าดูเกินความสามารถดูดู challenge ตัวเองเรื่อยๆครับเพื่อจะได้มา
อืม
มาทบเขาเรียกว่าอะไรมันอยากให้ curve ของชีวิตอะมันมีมันมีสีสันแบบมากๆอะไรเงี้ยครับอยากให้ อยากให้เวลาเราทำอะไรแล้วเราเรากลับมาแล้วเราจำได้ว่าเฮ้ย
กูกูเราเคยทำแบบนี้นะ
เธอ เออเราเคยทำแบบนี้นะวันวันเดือนกุมภาพันธ์ในปีสองพันยี่สิบสามเราเคยมาปิดสวนสนุกเล่นกันนะ
อ่า อืม
แบบเวลามันผ่านไปอนาคตมันรู้สึกว่า มันเป็น ความทรงจำหรือเป็นประสบการณ์ที่ เออดีใจที่ได้ทำมันออกมานะครับก็เลยเลยเลือกมาสวนสนุกกันมาปิดสวนสนุกกัน
คอนเซปต์ของงานวันนี้คืออะไร
ไม่ได้มีขนาดนั้นเลยอะ
ใช่ก็คือที่จริงมันก็คือแบบ
จริงๆจริงๆไม่ได้มีไม่ได้มีคอนเซปต์ขนาดนั้น
อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเล่นกับแฟนแฟนคลับกับทุกคนอย่างเงี้ยครับที่แบบ
เออครับ
ปกติมันก็ไม่มีนะที่แบบมานั่งเล่นรถไฟเหาะด้วยกันอย่างเงี้ย
อ่ะมันดูมันดูมันดูเป็นไปได้ยาก
มาฟังมาฟังพวกเรากรี๊ดอย่างเงี้ย
เออมาดูกรีดแล้วก็เซฟน่าจะอ้วกด้วยวันนี้เพราะว่าเซฟกลัวเครื่องเล่นพี่
<laughs> ใช่อันนี้ก็ ผมเป็นคนกลัวเครื่องเล่นนะ
ใช่เซฟกลัวเครื่องเล่น
เอาแล้วอันนี้ต้องเตรียม
อ่า
ก็เลยแบบ
ถุงอ้วกกี่ถุง
เยอะฮะ
เตรียมมาสองร้อยใบครับวันนี้
สองร้อย
สองร้อยใบ
ใช่ เผื่อพี่ๆด้วย
เอาไว้แจกหรือของตัวเอง
ของตัวเองร้อยเก้าสิบเก้า
อ่ะ
เพราะว่าอ้วก เครื่องละอัน
แต่ไม่ใช่มึงนะเป็นกู
เออเป็นมึง
อ่า เซฟคิดว่าเซฟจะเล่นเครื่องเล่นไหนได้บ้าง
เล่นไอ้ไอ้ที่มันหมุนๆนะฮะ
ม้าหมุนนะครับ
ที่มันไม่สูง
หมาหมุน
อืม
หมาหมุนอย่างเดียว
ไม่สูงมากเล่นม้าหมุนได้ครับ
ม้าหมุน แล้วก็ หมดแล้วครับ
หมดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูก่อนไปดูก่อนว่าอะไรสามารถได้บ้าง
<laughs>
เป็นเป็นที่มาของชื่อปีงานว่าม้าหมุนด้วยหรือเปล่าเล่นม้าหมุน
ใช่เพราะว่าเล่น
เพราะว่าเล่นหมาหมุนได้อย่าง
ใช่เพราะว่าตอนเย็นเดี๋ยวเรา
อ๋อไม่ใช่ความจริงที่ชื่อม้าหมุนนะเพราะว่า
อะ
<laughs> แย่มากเลยคือ เพราะว่า เอ่อเราไม่มีงบในการปิดสวนสนุกทั้งหมดครับแล้วเราสามารถทำได้แค่โซนเดียวก็คือโซน
ทั้งหมด ก็คือ ม้าหมุน
ม้าหมุนเราก็เลยตั้งชื่องานว่าม้าหมุนเพราะว่า มันมีแค่นั้น ครับ
ไม่แล้วมันสวยไงตอนเย็นอ่าตอนเย็นตอนกลางคืนมันจะเปิดไฟครับแล้วมันจะสวย
มันสวยอ่าใช่ใช่ตอนเย็นมันสวย ตอนคืนเปิดไฟครับเราเสียค่าเปิดไฟไปอะอ้วกเลยพี่
เสียค่าไฟ
เสียค่าไฟเสียค่าไฟ
ใช่ งานนี้อีกนิดเดียวเท่านั้นอะขาดทุนครับ
อ่า โอ้ย
<laughs>
อีกนิดเดียวแบบ
อีกนิดเดียวใช่ไหม
นิดเดียวคือ เกือบจะหลักร้อยอ่ะพี่ <laughs> ขาดทุน
ขายแล้ว
จริงๆคือจัดให้ทุกคนนั่นแหละครับมาเล่นกัน
แอบเห็นในทวิตว่าเราอ่ะบอกว่าปิดสวนสนุกแล้วอยากมีแฟนเลย
อืม
ยังไงยังไง เอ๊ยยังไง
มันมันมันคือ
ยังไงซิ
ความรู้สึกของเวลาแบบได้ทำอะไรเพื่อคนอื่น เหมือนเรารู้สึกว่ามันจะดูโรแมนติกดีครับ ถ้ามีโต๊ะดินเนอร์ตั้งอยู่ข้างหน้าม้าหมุน เปิดไฟสวยๆอะไรมองกล้องเลย
มอง <laughs> คาชี
ได้อ่าตอนกลางคืนอะไรเงี้ยครับ แล้วก็มีมีนักดนตรีมาเล่น มีมีมีเชฟมาทำอาหารให้
อืม
แล้วก็
ใช่
เออเรารู้สึกว่าในในวันเนี้ยอ่าด้วยสิ่งที่เราสามารถทำได้ เราสามารถทำสิ่งนี้ได้แล้ว ก็เลยถ้าถ้าเป็นไปได้เราก็อยากทำให้
บรรยากาศเราเพิ่ม mood อ่ะที่เรียกว่าอะไรอ่ะ
เออทำให้มันดีคนที่เออครับคนที่รักจะได้พอใจครับอืม
เอ่อทำให้มันดีขึ้นครับ
มีการ shot feel กันเกิดขึ้นด้วยรู้หรือเปล่า
ในทวิต เห็นเมา
ในทวิตเตอร์ได้เห็นไหมคะ
ว่ามีมันเกิดการ shot feel มันเกิดขึ้นหน้าไทำลาย
ว่าพอจีบอกว่าอยากมีแฟนแล้วก็ต่อ
ทำไมอ่ะ
สิ่งที่ต่อกัน
แบบของ
คืออะไรอ่ะ
แต่หรือเปล่าแฟนคลับเขาส่งมาให้
เนี่ยมีคนแคปไว้
อ๋อถุงอ้วกพร้อม
ถึงว่าเขา
คืออะไรอ่ะ
คือยังไงอ่ะ
ทานอาหารหน้าม้าหมุนแล้วตัวเองถึงอ้วกเลยเหรอ
เขา
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ทวิตมันต่อกันพอดี
อันนี้คือ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้ไปเรื่อยครับ
มันเป็น
อันนี้ไปเรื่อยครับ
มันเป็นไทม์ไลน์ที่แฟนคลับของเราสองคนนะมาต่อกันว่าแบบเฮ้ยจีบ่นว่าเอออยากมีแฟนเลยประจักษ์อย่างนี้แล้วเซฟบอกว่าโอ๊ยจะอ้วกอะอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
อ๋อ
อ๋อ
อันนี้
อันนี้ไม่ครับ <laughs>
อันนี้เอาจริงปะ ยังไม่รู้เลยว่าไอจีทวิตอันบน
ทวิต
อุ้ย
โอ้โห
นี่คือไม่ไม่ได้รู้กันไม่ได้
หักปะ
จริง
หัก
เตรียมกันและ shot feel กันแต่อย่างใดนะ
เออ
อืม
แล้วก็เดือนที่แล้วเห็นว่าก็มีกิจกรรมอะไรประมาณนี้เหมือนกันใช่ไหมอยากให้พูดถึงกิจกรรมครั้งที่แล้วหน่อย
อืม อ่าครั้งที่แล้วเหรอครับจริงๆก็เป็นงานคอนเซปต์เจอกันครับเราเราตั้งใจให้ทุกเสาร์สุดท้าย
อืมของทุกเดือน
ของทุกเดือนครับมาเจอกันครับเลยเป็นชื่อคอนเซปต์โครงการแล้วกัน
อืม
ว่าเจอกันครับ
ถ้าเดือนที่แล้วก็เป็น อาร์ จี บีเกี่ยวกับ
อาร์ จีบี อ่า Red Green Blue ครับเป็นงานเกี่ยวกับอ่านักจิตบำบัดครับมาเพื่อให้ทุกคนได้กลับมาดูแลแล้วก็รักตัวเองอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะพาเชิญพี่ๆนักจิตบำบัดนะครับแล้วก็เป็นกิจกรรมต่างๆที่พูดดังๆได้ครับ
อ่า
ต้องอ่าน
<laughs> อ๋อ <laughs> พาพี่ๆที่เป็นอ่าผู้เชี่ยวชาญนะครับด้านจิตบำบัดเนี่ยมาให้คำปรึกษาด้านเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพจิตใจของตัวเอง
ใช่ครับเพราะว่าบางคนก็แบบว่าอาจจะเก็บไว้ในใจคนเดียวอย่างเงี้ยครับก็เหมือนได้มาปลดปล่อยแล้วก็เข้าใจเรียนรู้ไปกับมันครับผม
อืม อ่า อืม ก็อยากช่วยส่งเสริมด้วยครับผมเราก็เรารู้สึกว่าเราอะโตเร็ว
อืม
กว่าอายุประมาณหนึ่งด้วยด้วยจากสิ่งที่ทำหลายๆอย่างแล้วก็พวกเรามีช่วงเวลา breakdown กันเยอะรู้สึกว่าเออจริงๆมันจะดีมากๆนะถ้าทุกคนพยายาม
อืม
รักตัวเองกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอืมก็เลย
เหมือนว่าแชร์ประสบการณ์ด้วยกันอย่างเงี้ยครับผม
เออมาแชร์กันแชร์กันอืม
ก็แฟนๆยังเหนียวแน่นอยู่เนาะเพราะว่าทั้งสองงาน
อื
ขายบัตรเร็วมากเลย
ไม่น่าเชื่อพี่
ใช่ไหม
จริง
อันนี้ตกใจเหมือนกันตอน
ตกใจเหมือนกัน
ตอนตอนเราก็นั่งดูไปด้วยว่าแบบ ตอนแรกกลัวไม่หมดด้วย
เออ ตอนแรก
ต้องหมดดิ
เออ
ไม่
ตอนแรกตกใจพอไปดู
คือ
อ๋อ ที่บัตรหมดอ่ะ เพราะเขากดไปอัพพี่
เซฟกดไปแล้วยี่สิบใบ
<laughs>
กดได้ใบเดียวฮะ
อ๋อ
กดไม่ทัน รอบแรกกดไม่ทัน
อ่าอ่าเรารู้สึกเป็นยังไงบ้างคะว่า
มองกล้องมองกล้อง
feedback ดีมากๆเลย
เราต้องเปิดเพิ่ม
หลัง
ผมช็อกกันไปประมาณสองนาทีใช่ว่าตอนแรกอะผมไม่คิดว่ามันจะหมด
stun อ่ะใช่
เพราะคิดว่ามันจะดูราคาสูงไปหรือเปล่า
อ่า
เพราะ
ไม่แต่เราก็พยายามแบบว่าทำราคาให้ต่ำที่สุดอย่างเงี้ยอย่างตั๋วที่จริงมันเจ็ดร้อยอย่างงี้เราก็มีเสื้อมีของอะไรแบบนี้ไปด้วยใช่ครับ
ปกติเคยไม่ ที่สุดเท่าที่ทำได้ ค่าแค่เข้าเออ เพราะทางอ่าสวนสยามไม่นับโปรโมชั่นเขาก็จะมีอุ้ยสปอนเซอร์เอ้ยดูดู
ได้
ส่วนทางสวนอ่ะก็ดูราคาปกติก็จะไม่ไม่รวมส่วนน้ำเพราะว่างานเราวันนี้ก็จะไม่รวมส่วนน้ำนะครับอ่าก็จะช่วงเจ็ดร้อยบาทไม่นับไม่นับโปรโมชั่นช่วงมีเวลามีโปรโมชั่นเราให้ห้าร้อยเก้าสิบอะไรเงี้ยพยายามดึงลงมาแล้วก็หาวิธีที่จะทำให้ทุกคนมาได้กันจริงๆอะไรเงี้ยแต่แต่ส่วนตัวก็ยังรู้สึกว่ามันสูงเพราะว่า
ดึงลงมาให้ ใช่ใช่ ปกติเราไม่ได้
ปกติเราไม่ได้เก็บหรือแบบถ้าเก็บมันคือร้อยเก้าสิบ
คือเก็บ เออมันก็เก็บไม่เกิน
อะไรอย่างเงี้ยพี่ มันเลยแบบ
ไม่เกินพันอยู่แล้วไม่เกินห้าร้อยไม่เกินสามร้อยอย่างเงี้ย
เลยเลย เลยเศร้าที่
ก็เลยแอบกังวลใช่ไหม
แอบ
มัน
ว่าแบบ
กังวลกังวล
แก็บกังวลครับ
จะมากันได้ไหม
กลัวทุกคนจะ เพราะมันจะต้องมีค่าเดินทางอีกอะพี่ค่าเดินทางค่ากินค่าต่างๆนานาที่เขาจะต้องมาใช้จ่ายในวันนี้อะไรเงี้ยมันก็จะสูงเกินไปหรือเปล่ากับสมมติถ้าน้องอยู่มสี่อย่างเงี้ยถ้าน้องมาจากต่างจังหวัดอีกอะมัน
ใช่ อืมมันยากมันเดินทางลำบากใช่
จะลำบากไปไหมเออเลยแบบเออ
ก็เลยกังวลครับกังวล
กังวลวนไปหมดเลย
อย่างเมื่อกี้เห็นได้ยินว่ามีบอกมีมีเสื้อมีอะไรด้วย
ใช่ครับมีโปสเตอร์มีเสื้อ
ใช่ครับก็พยายามเอามาเอามาให้
อันนี้คนแถวนี้ออกแบบเหรอคะคนแถวนี้วาดรูป
ใช่ครับใช่ครับวาดวาดนะแก้แก้ยับเลยครับ
ให้ครับครับไม่ผ่านครู
<chuckles>
จีไม่ให้ผ่านเหรอคะ
ไม่ให้ผ่านครับวาดมาสี่รอบ
ไม่ สี่ห้ารอบครับ
ปัดตกทุกรอบเลย
อุ้ย
มันจะกินจริงแต่มันไม่สวย
อ๋อ
ครับ
เราก็ต้องการสิ่งที่ดีที่สุด
เออ
ในระดับฝีมือที่เรามี
<laughs> ใช้คำว่าระดับฝีมือที่เรามีเออ
ใช่ คือ
สุดๆแล้วนะ
สุดๆแล้ว
สุดๆแล้ว
อ่าอ่ะแล้วอย่างสองเดือนแรกที่ที่จัดตรงนี้เนี้ยค่ะมันประสบความสำเร็จมากเลย
อืม
แล้วพอจะแง้มในกิจกรรมของเดือนหน้าได้ไหมว่ามีอะไร
ถ้าจัดทัน
อ่ายังไม่รับปากไม่ firm ยังไม่บอกดีกว่า
ยังไม่รับปาก
<chuckles> เนี่ยยังไม่บอก
โอ้ยังไม่บอกเพราะว่าคิดว่าจัดไม่ทัน <laughs> มันดูใหญ่ขึ้นมาอีก
<chuckles> มันดู คือที่คิดอะ scope มันใหญ่มากเลยของเดือนหน้าซึ่งก็แบบเออยังไม่รับปากแล้วกันถ้า
ครับ ถ้าทำได้
ถ้าคิดว่าทำได้แล้วพร้อมอ่ะเดี๋ยวจะมาบอกแล้วกัน <chuckles>
แปลว่าอย่างเงี้ยจะมีจะมีกิจกรรมเรื่อยๆทุกเดือนไหม
ใช่ครับมีทุกเดือนเลย
แล้วโปรเจกต์อื่นๆมีอีกหรือเปล่าหลังจากนี้
ก็
เร็ว
โปรเจกต์อื่นๆเหรอครับ
อืม
ๆอ่า
มีครับมีมีจริงๆอยากทำอะไรเยอะแยะเลยครับด้วยความที่
มี ด้วยความ
ด้วยความที่คึกคะนองปะไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นวัยเป็นวัยแบบ
มัน เขาเรียกว่าอะไรเออ
อยากลองทำอะไรที่
ก่อนสามสิบไงที่แบบว่าทำอะไร
เออ
ตอนที่ยังมีแรงแล้วกัน
ได้เสี่ยงในช่วงที่ยังเสี่ยงได้ครับได้เสี่ยงในช่วงถ้าถ้านับเป็น
อ่ะ
part ธุรกิจก็คือเราสามารถ เราสามารถยังสามารถเสี่ยงในช่วงที่เรายังมีโอกาสที่จะเสี่ยงได้อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเรายังไม่ได้ต้อง settle down กับ ชีวิตยังไม่ได้ต้องปักหลักครอบครัวยังไม่ต้องแบบ อ่ามั่นคงขนาดที่ไม่สามารถ ทดลองอะไรใหม่ๆได้วันนี้เราเลยทำอะไรแปลกๆกันเยอะแล้วก็
อืม
เลยสร้างอะไรใหม่ๆหลายๆอย่างขึ้นมาเพื่อลองทำประสบการณ์ชีวิตความทรงจำต่างๆอย่างน้อยก็ ผมมันเกิดมาทั้งทีพี่เนาะจะได้
ครับ
มีความสุขได้ทำในสิ่งที่อยากทำเออ
ทั้งที
ก็เลยทำ
อืมก็เลยทำอะไรแบบนี้
เออก็เลยทำอะไรแบบนี้ครับอืม
ค่ะ อะไรคือค่ะอ่ะถ้าอย่างนั้นฝากงานนี้หน่อยดีกว่าสำหรับแฟนๆที่มาไม่ได้
อืม
บอกแฟนหน่อยว่าแบบคุณพลาดอะไรไปบ้าง
โอ้
ก็พลาดที่จะได้ตีลังกานะครับ
ใช่ครับ ถ้าตั๋วสวนสยามลดราคาครับ
เออ
แล้วก็พลาดถุงอ้วก
และพลาด
<laughs> ถ้าถุงอ้วก
ถูกว่า
อุ้ยถุงอ้วกอะถุงอ้วกกูไม่สามารถกดได้เลยถุงอ้วกมันมีแค่สามสิบเซตครับ
ถุงอ้วกหมด
อ่า
อ่าสามสิบเซตอยู่ในเซตเซตใหญ่
ใช่
และที่สำคัญพลาดการเล่นเครื่องเล่นกับจริง
ใช่มั้ง
พลาดการเพื่อเล่นกับจีคนเดียวแล้วกันเพราะเซฟไม่เล่น
อุ้ย
อ่า
เซฟที่เป็นกำลังใจอ
อ่า
<laughs> ใช่
ยู่ข้างล่างนี้
ของผม
อ่ะ
ทัวร์ครับเดินเดินเล่นครับ
เดินเล่นอ่า
เออ
แฟนๆก็ถ้าเกิดแฟนๆในนี้ก็คือไปตามหาเซฟจีเอาได้จากที่ไหน
ได้ครับก็เครื่องเล่นต่างๆครับผมแล้วก็ตามทาง
อ่า
มีมีเราจะเราจะมี
ครับ
hint บอกใน Twitter ครับ
อ่า
ตลอดเวลาครับว่าเราจะอยู่ไหนเราจะเล่นอะไรอะไรครับก็ไป
แฮชแท็กอะไรครับ
แฮชแท็กมา อะไรวะลืม
<laughs>
มาปิดสนุกกันนะครับเออนอนหนูสองตัวใช่
สุดท้ายแล้วเซฟจีฝากผลงานต่างๆสิ่งต่างๆที่เราจะทำ
ฝากอันนี้ดีกว่า
ฮะ
ฝากอะไรก็ได้ฝากเลยฝากลงฝากร้าน
เอสซี
ก็พอพอได้ทำอะไรใหม่ๆมากขึ้นใช่ไหมครับเราก็เลยรู้สึกว่าเราก็อยากจะทำมันจริงจังมากขึ้น
เราก็เลยมี
ก็เลยมี เอส ซี Entertainment ครับ
เอส จี
ใช่ เอส จี
เอส จี Entertainment นะครับ
ใช่ครับ
ก็
มาเพื่อทำอะไรแบบนี้แหละ
ใช่แล้วก็
ครับ
มันจะได้เป็นระบบมากขึ้นละกัน
เออแล้วก็สร้างอะไรได้ลงตัวมากขึ้น
ใช่ครับผม
ครับ
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เอส จี Entertainment ครับผม
ครับใครอยากผลิตสื่ออยากทำอีเวนต์อะไรก็
ติดต่อมาได้นะอ้าว
อุ้ยขายเลยได้ <laughs> ขายเลยครับฝากด้วยครับ
ครับผม
บอกช่องทางการติดต่อด้วย
ขอบคุณครับ ข้างล่างติดต่อเหรอครับ เดี๋ยวแปะเมลไว้ให้ได้ไหม <laughs> เดี๋ยวฝากเมลพี่ๆไว้ให้ได้ไหมครับ
อ่า
ตามเราสองคน
อ่าติดตามเราสองคนเหรอครับ
ก็
ได้ที่
เอส จี Official อย่างเงี้ย
ได้ได้ที่ <laughs> ไม่รู้ว่าทำอะไรดีตามใน ไอ จี ก็ได้
ตามใน ไอ จี ก็ได้ครับผม
ครับ เอส จี สุพัฒน์ครับ
เจสันสวัสดิ์ครับ
ครับหรือว่าตามเซฟจีโฮมก็ได้ครับ หรือว่าตามเพื่อนเราก็ได้ครับใต้ดินตินอะไรเงี้ย
ตาเต็มติน
ใช่ปะวะ
โอเคค่ะ
ได้
ครับ
ค่ะพี่เสิร์ช
insert เรียงกล้องเลยค่ะ
ภาพ เคลื่อนไหวเลยค่ะ
เหงื่อแตก
ถ้าอยากรู้ว่าเป็นวิดีโอ
จริง อะไรนะ